เอาละเกมในครึ่งเวลาหลังครับกลับลงมาทำการแข่งขันกันต่อครับ เกมในครึ่งแรกระหว่างYAMINกับแสงหิรัญครับเป็นแสงหิรัญที่ยังนำอยู่3-0ครับ เกมในครึ่งเวลาหลังเนี่ยYAMINเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ เช่นเดียวกับการยืนตำแหน่งครับ ดูครับYAMINเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ โยนยาวมาก็โอ้ลึกเกินไปครับเช่นเดียวกับแสงหิรัญครับในครึ่งเวลาหลังเนี่ยก็เปลี่ยน หลายตำแหน่งเลยครับ 3-4 คนครับสำหรับแสงหิรัญ เอาเปิดแล้วเอาจังหวะนี้ปัดชนคานยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ ผู้สาวตัวเนี่ยไปปัดแล้วจังหวะที่ปัดเนี่ยบอลมัน วิถีบอลมันยังตรงกรอบอยู่ครับบอลมาตกชนคานแล้ว โอ้โหตรงนั้นเนี่ยยืนอยู่ถูกที่ถูกตำแหน่งครับเอาYAMIN ตีไข่แตกได้แล้ว1-3ครับ โอ้โหแล้วยิงไกลลูกนี้แม่ โอ้โหบอลเฉี่ยวเสาไปนิดเดียวผู้สาตูก็เช็คอยู่แล้วจังหวะเมื่อสักครู่ โอ้ถือว่าเช็คได้ แม่นยำจริงๆครับแม่ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทุ่มเร็วเลยครับYAMIN เปิดยัดเอาแล้วจังหวะนี้ปัดโอ้โหดูครับแม่บอลมันเกือบจะย้อยเข้าเสียบคานอยู่แล้วครับ โอ้ผู้สาตูถือว่าจังหวะนี้ super save เลยครับถ้าเกิดมาเสียประตูที่2ติดต่อกันแบบนี้อันตรายครับYAMINดูครับเริ่มมาในครึ่งหลัง ยิงยัดโอ้โหแล้ว โอ้ตอนนี้เริ่มจะปั่นป่วนเลยครับ ครึ่งเวลาหลังครับช่วงต้นเกมครับนี่ครับYAMINบุกเข้าใส่ครับ เปิดเก้ามาแล้วตวัดยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่มาเป็นชุดเหมือนกันครับYAMIN โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับ การ ปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมเนี่ยเริ่มจะส่งผลครับเนี่ยลูกเกมไม่ได้เหมือนในครึ่งเวลาแรกครับ กองหลังสำหรับแสงหิรัญตอนนี้เอาพี่วุฒิครับลงมายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนเกอร์ครับถอดเกอร์ออกมา โอ้โหแล้วนี่ครับโดนไปแล้ว1ประตูครับแสงหิรัญจ่ายมาติดบล็อก จังหวะ2เนี่ยแต่บิ๊กยังอยู่ในสนามครับ เปิดชันแลบยังเก็บได้ครับแสงหิรัญ กิ๊ก ตั้งแล้วยิงเนี่ยโอ้โหเท้าหนักจริงๆครับ ดูครับจับหันหน้าเข้าประตูเนี่ยมีลุ้นตลอดครับกิ๊กยิงไปแล้ว2ครับเกมนี้มีลุ้นแฮตทริกเลยครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับแสงหิรัญ เปิด กลับมานี่ครับย้อนมาถึงกองหลังเลยครับพี่วุฒิเตะทิ้งยาวแล้วก่อนท้าย สกัดทิ้งออกมายังเป็นบอลของแสงหิรัญครับทางด้านซ้ายบิ๊กตั้งป้อมแล้วชิปมาจังหวะนี้โอ้โหดูครับกองหลังยืนห่างเหลือเกินครับจังหวะเมื่อสักครู่ เกือบจะโดนอีกแล้วแล้วจังหวะนี้มาจากด้านหลังเลยพี่วุฒิเสียฟาวล์ครับ เอาแล้วเป็นฟรีคิกบ้างครับกลางสนามก็จริงนะแต่ว่าระยะนี้บางคนก็ ยิงเข้ามา บ่อยๆครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเหมือนกันครับ บางคนอาจจะประมาทครับระยะไกลไปนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวดูครับจังหวะนี้ เปิดครับแล้วโอ้โหในกรอบเขตโทษเตะทิ้งกันออกมาได้แถวสองยังเป็นYAMINครับอ้น ย้อนกลับมาที่ผู้สาวตู้ครับแล้วเปลี่ยนแกนออกทางขวาพี่ดอน ไถไปแล้วดูว่าความใหญ่พี่ดอนยังไปแล้วเอาแต่ว่าจ่ายมาก็ไปคนละทางอีกครับแล้วโดนสวนกลับ เปิดฉลับพี่วุฒิหนุนต่อมาอ้น ยังเก็บบอลได้ตรงกลางจังหวะนี้ปั๊มบอลกันครับ ให้ขึ้นมาซ้ายวุฒิเตะเอาไม่ดีจังหวะนี้เข้าทางYAMIN จับผิวหลบดูครับยังบังได้แล้วย้อนกลับมาให้เพื่อนจังหวะนี้กรรมการให้เล่นต่อ โอ้ดูครับYAMINในครึ่งเวลาหลังครับเริ่มตั้งเกมได้ดีแล้วครับตอนนี้ดูครับเดินหน้าบุกเข้าใส่แสงหิรัญครับ สกอร์ตามหลังก็จริงนะแต่ว่าลูกเกมแบบนี้ถ้าเกิดประตูที่2มาครับ โอ้แล้วจังหวะนี้มาจากทางด้านหลังครับบิ๊ก โอ้ต้องบอกว่าเหลี่ยมเสียเปรียบครับจังหวะเมื่อสักครู่มาเนี่ยโอ้เข้าพรวดพลาดไปนิดนึงครับเจอหมุนหล่อเข้าไปลูกนี้ บิ๊กจริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรแต่พอดีมาจากด้านหลังเลยกลายไปชนแล้วเสียฟาวล์จังหวะนี้ เอาละเป็นฟรีคิกครับระยะนี้โอ้ถ้าเกิดเท้าซ้ายมุมน่าจะเปิดกว้างมากกว่านี้แต่เดี๋ยวดูว่าเท้าขวายามิน โอ้โหเปิดยัดลูกนี้แม่ตอนแรกทำท่า จะไหลมาตรงกลางก็แต่ว่า โอ้โหแต่ว่าพอเปิดยัดไปติดกำแพงจังหวะเมื่อสักครู่ ถือว่ายังช่วยกันป้องกันได้ดีสำหรับทางด้านแสงหิรัญ
เสียงโทรศัพท์ดังหรือเปล่า
เปลี่ยนแกนมาสวยหน่อยนี้ โอ้โหเปิดแล้วลื่นล้มนิดนึงยังเก็บได้แล้วYAMINขึ้นมาทางขวาอ้น กระดกต่อบิ๊ก เสียบอลเลยครับ ยังเก็บได้ทางขวาแสงหิรัญบีม จังหวะสองปั๊มบอลกันแล้วหาบอลไม่เจอบีม ให้มาหนึ่ง บีมเล่นกันที่แคบๆแล้วจังหวะนี้ยังเอาตัวรอดได้ครับบิ๊ก
ฮัลโหลครับ พี่ว่า
แล้วปั๊มบอลกันจังหวะนี้หลุดออกข้างครับ กรรมการให้เป็นลูกทุ่มกับแสงหิรัญทางด้านขวาครับ บีพุ่งยัดมากิ๊กกระดกตรงกลางบิ๊กนะปล่อยบอลตกแล้วจังหวะนี้เสียบอลให้กับYAMINครับ โอ้ไปสุดเส้นแล้วให้มาโอ้โหไปคนละทางกับเพื่อนอีกครับแม่จังหวะสุดท้าย แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวจะถอดใครออกครับ โอ้โหคนที่จะถอดออกมาเป็นบิ๊กด้วยครับ นี่ถอดตัวลุกเอาตัวรับลงมาครับแสงหิรัญเดี๋ยวต้องดูว่าการยืนตำแหน่งต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับโอ้แล้วจ่ายมาไม่ดีแล้ววันนี้ยังไงครับ แล้วยิงยัดบอลฉลับแล้วไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้ายโอ้โหจังหวะมันตะคูเกอร์เนี่ยเพิ่งลงมาใหม่เนี่ยตำแหน่งมันยังไม่ลงตัวจังหวะ กำลังจะเปลี่ยนถ่ายผู้เล่นครับ แล้วยังได้ไปเตะมุมแสงหิรัญยัดมาตรงกลางโหม่งทิ้งออกได้แล้วเสาแรกแสงหิรัญยังเก็บได้ทางด้านซ้ายครับตั้งป้อมแล้วเปิดเปลี่ยนแกนขึ้นมาทางขวาบีมดูดบอลลงสวยจังหวะนี้มองข้างในไม่มีใครยัดมากิ๊กแล้วปล่อยบอลไหลเข้าทางซ้ายโอ้โหนี่อันตรายจริงๆครับบิ๊ก กิ๊กครับ โอ้โหผู้สาวตูต้องระวังเลยแม่เท้าซ้ายแบบ ไปปล่อยให้ลองส่องด้วยเท้าซ้ายบ่อยๆนี่อันตรายครับต้องบอกอย่างนั้นครับ หม่งทิ้งออกมาได้จังหวะสองเตะทิ้งแล้วเข้าทางYAMINด้วยครับจะสวนกลับให้ออกมาทางขวาแก๊ป ล็อกกลับหลังดีเลยนิดหนึ่งครับเนี่ยจะเปลี่ยนจากรับเป็นลุกยังทำเร็วไม่ได้ครับYAMINผู้เล่นยังเติมกันไม่ทันครับ ให้ไม่ได้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เลยครับเนี่ยผู้เล่นของไทยแลนด์ก็ลงไปกันเร็วครับ ทั้งทีมเลยแล้วตอนนี้ช้านิดเดียวครับ แล้วยัดมาโอ้โหจังหวะนี้ก็เตะหลุดออกข้างไปเอาออกหลังไปเองครับ ทิ้งบอลยาวเลยครับจังหวะนี้ แค่จังหวะสุดท้ายครับ โหม่งแล้วก็หลุดออกหลังไปครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวแล้วสนาม จะเอาพี่ปีเตอร์ออกมาครับถอดแก๊ปออกมาครับ เปิดมาแล้วมาขึ้นเพลงจังหวะนี้เนี่ยเล่นทิ้งบอลด้วยกันทั้งคู่กรรมการไม่ให้เป็นการฟาวล์แล้วก็ เก็บได้แสงดานเปิดเปลี่ยนแกนมาทางขวาบีม โอ้โหจังหวะสุดท้ายจะแปะให้เพื่อนตรงกลางเนี่ยเบาไปนิดนึงครับ ยังคงได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านฝั่งขวาแสงหิรัญโอ้กิ๊กจับบอลแรกไม่ดีครับ โอ้แล้วจังหวะนี้แม่ไปเกี่ยงกันเล่นครับ YAMIN บีมลองยิงยัดลูกนี้ก็ฉลับออกหลังครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ ให้มาหนึ่งทางซ้ายครับย้อนกลับมา แล้วโอ้โหต้องลองยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ เปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับพี่ดอน ทิ้งยาวมาจังหวะนี้จับบอลได้แต่ว่า นี่มาถึงบอลก็จริงแต่ว่าจังหวะจะแปะกลับมาให้เพื่อนเล่นครับไม่ตรงเพื่อนครับ ให้มาตรงกลางปีเตอร์โอ้โหจังหวะนี้ตัดสินใจเร็วไปนิดหนึ่งครับ บอลต้องบอกว่ายังลอยสูงอยู่ครับพยายามจะวอลเล่ลูกนี้ครับ บอลมันไม่ฮุกลงมาครับ กลายเป็นลูกตั้งเตะครับจากปากประตู พิวุฒทิ้งบอลโด่งแล้วกิ๊กมงไม่ถึงครับจังหวะสุดท้ายเข้าซองแล้วเตะเร็วเลยครับ บอลตกแล้วหลุดออกหลังไปแล้วครับจังหวะสุดท้าย นี่พอปล่อยบอลตกแล้วบอลมันก็มาค่อนข้างแรงครับ ยังเป็นลูกตั้งเตะของแสงหิรัญครับเกอร์ออกมาทางขวา วุฒ เปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายบ้างครับแสงหิรัญ กิ๊ก ดูครับเกี่ยวหลอกแล้วยัดมาเสาแรกไม่ผ่านครับผู้สาตูให้เร็วมาพี่ปีเตอร์จะสวนกลับกระโดดเอาลูกนี้ดีครับจังหวะนี้ดูดบอลลงแล้วกระโดดต่อ เนี่ยบอลมันไม่มีน้ำหนักครับแม่จังหวะนี้โอ้โหถ้าเกิดว่า ทิศทางมันตรงกรอบแล้วแต่ว่าน้ำหนักมันไม่ได้ครับ โอ้แล้วผิวหลบมา แล้วหาบอลไม่เจอจังหวะสุดท้าย เกอร์ไปทางซ้ายแล้วจังหวะสุดท้ายยังแหย่ทิ้งออกมาข้างไปได้ครับแม่ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ถือว่าเปิดดีแล้วแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับยิงบอลมันเบาไปนิดเดียวครับ แล้วYAMINจะเปลี่ยนอีกหนึ่งตำแหน่งครับตอนนี้เอาไก่ลงมาอีกคนครับ ในเกม counter attack น่าจะทำได้ดีขึ้นครับเอาผู้เล่นที่มีความเร็วแล้วก็มีความสดลงมาครับโอ้โดนกระแทกจากด้านหลังจังหวะนี้ฟาวล์ครับ เล่นเร็วเลยให้มาซ้ายที่ปีเตอร์เอาแล้วจังหวะนี้แต่งเข้าขวาให้มาแล้วหลอกลูกนี้โอ้โหจังหวะสุดท้ายยังเป็น ตั้มครับ เตะทิ้งออกหลังไปแล้วโอ้โหเมื่อสักครู่ถือว่าเป็นเซฟชีวิตเลยครับ โอ้โยกหลอกในเกอร์หลงไปแล้วครับเอามงโอ้โหผู้สาตูไม่เจอบอลครับออกมาลูกนี้ โอ้โหเมื่อสักครู่ครับ ให้มงเต็มๆเลยครับแต่ว่าโอ้เจ้าตัวก็น่าจะคิดว่าบอลน่าจะไม่มาไม่ถึงครับ โอ้ถ้า ตั้งหัวดีๆเมื่อสักครู่เป็นประตูแน่นอนครับขอให้ตรงต่อเท่านั้นครับผู้สาตูออกมาแล้วปัดบอลที่เสาแรกแล้วไม่โดนครับ โอ้โหไม่ได้ประตูที่2ครับYAMIN ยังอยู่ในเส้นทางอยู่ครับบิ๊ก โอ้เราจะให้บีมลูกนี้ก็ฉลับออกข้างครับ ไปได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มย้อนกลับมาเกอร์ ให้ย้อนกลับมาวุฒบอมโด่งขึ้นหน้ามา กิ๊กกระโดดออกมาขวาบีม สับหลอกอยู่แล้วจ่ายไม่ทะลุช่องครับตอนนี้แต่ว่ายังไปแย่งได้เอาแล้วตรงนั้น 3-4 คนครับให้ตรงกลางติดบล็อกนิดนึงแล้วบิ๊กนี่ครับยังไม่มีพื้นที่แล้วยิงยัด นี่กรรมการให้เป็นบอลทูแฮนด์ก็ต้องออกทุกคู่ ยิงเนี่ยไปโดนแขนก็จริงแต่ว่าผู้เล่นของYAMINครับแขนก็ไม่ได้กางออกมาครับ โอ้พยายามจะบอกผู้ตัดสินโอ้แล้วบังไม่ดีจังหวะนี้แต่ว่ายังไปแก้ไม่ได้เตะบอลทิ้งมาที่ว่างจังหวะนี้สวยครับทางด้านซ้าย จับบอลจังหวะแรกไม่ดีแล้วจังหวะสุดท้ายน่าจะโดนพี่วุฒิออกข้างครับ ทุ่มเร็วเลยครับปีเตอร์ บังอยู่แล้วจังหวะท้ายเนี่ยช้าไปนิดนึงจะสวนกลับกับกิ๊กคนเดียวเลยครับซ้ายบิ๊ก ล็อกกลับหลังมาตั้งกันใหม่ครับ ให้มาเกอร์ ล็อกสวยจังหวะนี้แต่งเข้าขวาแล้วยิงฉลับโอ้โหบอลฉลับอันตรายครับต้องบอกอย่างนั้นครับ YAMIN เสียประตูครับ มาจากบอลฉลับแบบนี้ครับจังหวะนี้แต่ว่าต้องชมผู้สาวตัวครับ ยัง super save ออกไปได้ครับ ยังเป็นเตะมุมของแสงหิรัญครับบีโยนคอสมาทางซ้ายแล้วโอ้โหบีมจังหวะนี้ได้ตั้งวอลเล่ครับ โอ้บอลไม่ตรงกรอบครับ เข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับครึ่งเวลาหลัง ยังเป็นแสงหิรัญที่ยังนำอยู่3-1ครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาลูกนี้YAMINเก็บบอลแรกไม่ดีแล้วจะโดนสวนกลับครับกิ๊ก ให้มาก็แย่ครับจังหวะนี้เสียบอลให้กับYAMINอีกแล้ว ล็อกมาแล้วให้มาพี่ยากุ๊กดูว่าไม่ก่อเป็นโทษยิงชนเสาแล้วทับไม่ได้ครับโอ้โห ดูวันนี้เนี่ยผู้รักษาประตูออกมาเนี่ยไม่เจอบอลแล้วครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ โอ้บอลมาเข้าทางอยู่แล้วเชียวครับแต่ว่าแม่ยิงไม่ตรงกรอบซะอย่างนั้นครับ โอ้จะตรงกรอบมาโอกาสที่ได้ประตูเนี่ยมันต้องบอกว่าแทบจะ 100% เลยครับ โอ้โล่งๆแต่ว่าน่าเสียดายครับYAMINไม่ได้ประตูที่2สักทีครับ ให้ออกมาทางขวาทันหรือเปล่าครับแล้วบังสวยตรงนี้ จบจากเกมคู่นี้จะเป็นเกมระหว่าง US ครับจะลงทำการแข่งขันกับ Dark Horse ครับ เกมในคู่แรกเหลืออีกประมาณ3 นาทีเศษเท่านั้นครับ แล้วใครจะออกครับให้สัญญาณเพื่อนเลยครับ เป็นพิวุฒิครับออกไป1 คนครับ กิ๊ก โด่งย้อนกลับมาพี่ปีเตอร์ยากุ๊กช้าเกินไปครับแต่ว่าจังหวะ2ปั๊มบอลกันแล้วเล็กคนเดียวจังหวะนี้โดนเข้าจากด้านหลังครับเสียฟาวล์อีกครั้งครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากแดนตัวเองครับเกอร์ทิ้งบอลโด่งมาซ้าย ให้มาบิ๊กตั้มเปิดออกมาขวาสุดเล็กโป่งชงตรงกลางนี่ครับกิ๊กไปเก็บบอลแล้วโอ้โหจะหลบไม่ได้ครับจังหวะ2บอลยังติดแข้งติดขาอยู่พี่ดอนคลายบอลออกมาซ้ายพี่ปีเตอร์เปลี่ยนแกนขวาสุดไม่ถึงครับ แล้วจะโดนแสงยางสวนกลับบิ๊ก ตรงกลางครับจังหวะนี้คลายบอลออกมาทางขวาเล็กยิงก็ไม่ได้ครับ จะมีการเปลี่ยนตัวจะเอาใครออกครับให้สัญญาณเพื่อนเลยครับ จะถอดกิ๊กออกมาในช่วงท้ายเกมครับเหลือประมาณ2 นาทีจะส่งบอสครับลงมาเล่นเป็นศูนย์หน้าแทนครับตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยครับ ทีมบอลโด่งอีกครั้งหนึ่งเล็กเบิ้ลยาวลูกนี้ก็หลุดออกข้างครับ สำหรับ ในคู่ต่อไปยังไงมาถึงสนามกันอยู่แล้วก็เตรียมตัวได้เลยครับดาร์คฮอสกับทางด้าน US ครับ ทุ่มย้อนกลับมาผู้สาประตูยังเล่นกันสั้นๆครับ เปิดโด่งมาพักอกให้เพื่อนตรงกลางพี่กุ๊กแปะออกมาทางขวายามิน ล็อกเรายิงไม่ดีครับจังหวะนี้จะยิงก็ บอลไม่ตรงกรอบจะเปิดก็บอลมันก็โด่งเกินไปนิดหนึ่งครับ ดูวันนี้ต้องบอกว่าYAMINเนี่ยดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องบอกอย่างนั้นครับ โอกาสที่จะได้ประตูที่2มีนับไม่ถ้วนเลยแต่ว่าวันนี้ยิงหลุดกรอบไปเองครับ เหลือเวลานาทีเศษๆครับในครึ่งเวลาหลังกับทดเวลาบาดเจ็บครับโอ้แล้วมีปล่อยบอลไหลลูกนี้ก็แรงเกินไปครับ ทิ้งบอลยาวมามงไม่ถึงแล้วจังหวะสุดท้ายก็หลุดออกหลังครับเป็นตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับ เล่นเร็วเลยครับออกมาซ้ายครับตั้ม ตรงกลางมีบิ๊กประคองอยู่ครับบิ๊ก ตั้มแล้วเปิดไม่ผ่านครับจังหวะสองพี่อ้น เล็กเนี่ยไป ดักบอลกลับมาได้บอสยิงแล้วโอ้โหนี่ครับ ลงมาในครึ่งหลังเกือบจะดังแล้วบอส เปียกุ๊บดักบอลได้แล้วจะสวนกลับได้หรือเปล่าครับYAMINให้มาที่ว่างสวยแล้วตรงกลางมีเพื่อนแต่ว่าโอ้โหจังหวะนี้ ให้มาหลุดต่อไปเองครับแล้วทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลังครับ2 นาทีครับ โอ้โหยังพอมีเวลาหรือเปล่าครับYAMINเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องได้ประตูที่2มาก่อนครับ ถึงจะมีลุ้นในช่วงทดเวลาครับ ให้มาพี่เตอร์ตรงกลางขวาสุดเอาแล้วหลุดมาพี่อากุ๊บ โอ้โหยิงด้วยซ้ายลูกนี้ผู้รักษาประตูก็ยังยืนปิดเสาได้ดีครับบอลมันก็มาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ไม่ไว้ใจครับปัดทิ้งออกหลังไปเป็นเตะมุมโยกมาตรงกลางมงแล้วโอ้โหพี่วิเตอร์ลูกนี้ก็สะบัดไม่ตรงกรอบอีกครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ สำหรับเกมในคู่แรกครับ แสงหิรัญกับYAMINครับเป็นทางด้านแสงหิรัญครับยังนำอยู่3-1ครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับ โอ้นแต่สกัดทิ้งมาพี่ปีเตอร์เข้าทางแล้วดูดบอลสวยจังหวะนี้แต่งเข้าขวาแล้ว โอ้โหนี่ไปกันหลังนิดนึงกรรมการให้ฟาวล์เลยครับ เอาแล้วมาได้ฟรีคิกเหลี่ยมเนี้ยเท้าขวาเนี่ยมีลุ้นเลยครับ กำแพงใช้3คนครับแสงหิรัญ เอาจังหวะนี้ ต้องเน้นแล้วครับYAMIN ยิงแล้วบอลฉลับจังหวะสุดท้ายออกหลังยังให้เป็นลูกเตะมุมครับยิงไม่ผ่านกำแพงครับจังหวะเมื่อสักครู่ ยังเป็นเตะมุม ยกมาตรงกลางยังช่วยสกัดทิ้งออกมาได้แล้วดูว่าผู้รักษาประตูต้องออกมาเล่นเองครับทวิปเปอร์ตัวสุดท้ายแตะหลบ1คนแล้วให้มาตรงกลาง ปาลงมาทางขวายังเก็บได้ครับYAMINพี่ดอนให้บอลไม่ดีจังหวะนี้ช้าเกินไปแล้วจะสวนกลับ4-2ครับเกอร์ บิ๊ก ขอออกทางขวาบีม เปิดแล้วโอ้โหลูกนี้ไม่ดีครับ ตามเอ้าแล้วตัวบอลผิดเหลี่ยมนิดนึงพี่อากุ๊บดักบอลได้คายบอลออกมาขวาไก่ จะสวนกลับYAMINยังไงครับจังหวะนี้พีเตอร์ล็อกแล้วยิงไม่ได้ครับโอ้โหดูครับจังหวะนี้ทำได้สวยแล้วครับแต่ว่าผู้รักษาประตูเซฟได้สวยกว่าครับ ทุ่มมาตอนนี้พี่กุ๊ก ล็อกแล้วจ่ายทะลุช่องมาพี่อ้นบังแล้วจังหวะนี้กรรมการให้เล่นต่อครับผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมทางด้านขวา เป็นเตะมุมจังหวะนี้ครับYAMINอยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วครับยัดมาเสาแรกไม่ได้ครับยังเป็นเตะมุมอีกครั้งครับ ชิดมาตรงกลางหม่งทิ้งออกมาได้บิ๊ก แล้วก็ยังได้ไปลูกทุ่มอีกครั้งครับYAMINทางด้านขวา เอาแล้วโอ้โหนี่บอลมาตกใส่หัวเนี่ยเกือบจะโดนอีกแล้วครับ เรียกว่าบอลกลางอากาศวันนี้เนี่ยผู้สาวตูยังมีข้อผิดพลาดอยู่ครับสำหรับแสงหิรัญแต่ว่าโชคดีครับวันนี้ จังหวะที่ผิดพลาดเนี่ยผู้เล่นของYAMINก็ทำอะไรไม่ได้แล้วผู้ตัดสินก็บอกนกหวีดดังเวลาครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนเลยครับอย่าเพิ่งเดินไปไหนครับ โอ้โหยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งแสงหิรัญแล้วก็YAMINอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้YAMINครับเครื่องมันร้อนช้าไปนิดหนึ่งมันร้อนในช่วงท้ายเกมครับ โอ้ยังไงต้องขอขอบคุณครับผู้เล่นทั้งสองทีมเนี่ยจังหวะหนักเบาในเกมก็เดินมาจับไม้จับมือ